สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ tutorial Smart Lab Platform ในหัวข้อที่ สอง ระบบการจัดการสารเคมีค่ะ โดยในวันนี้เราจะนำทุกท่านไปเรียนรู้ขั้นตอนการเพิ่มสารเคมีเข้ามายังคลังห้องปฏิบัติการของเรากันค่ะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ คลิกที่แถบเมนูการเพิ่มสารเคมีค่ะ จากนั้นกรอกข้อมูลการจัดซื้อ โดยเลือกคลังสารเคมีที่เราดูแลอยู่ จากนั้นระบุประเภทแหล่งเงินทุน ชื่อแหล่งเงินทุน ข้อมูลผู้ขาย ระบุรหัสโครงการ ระบุเลขที่ใบแจ้งหนี้ และวันที่จัดซื้อหรือวันที่รับสารเข้ามายังคลังค่ะ ส่วนที่ สอง กรอกข้อมูลสารเคมี โดยพิมพ์ชื่อสารเคมีที่ต้องการเพิ่มไปยังคลัง เมื่อเลือกชื่อสารเคมีแล้ว จะมีการดึงข้อมูลในส่วนของ แคส Number ของสาร และประเภทความเป็นอันตรายของสารตามระบบ ยู เอส อี พี เอ และระบบ จี เอส เอส Class ค่ะ ส่วนข้อมูลที่เราต้องกรอกเพิ่มเติม คือข้อมูลของผู้ผลิต ขนาดบรรจุ ราคา เกรดและความเข้มข้นของสาร และวันที่หมดอายุของสารค่ะ ส่วนที่ สาม สถานที่จัดเก็บ เลือกชื่ออาคาร และชื่อห้องปฏิบัติการที่เราดูแลอยู่ได้เลยค่ะ จากนั้นทำการกดบันทึกรายการ และยืนยันรายการอีกครั้ง ขั้นตอนต่อไประบุสถานที่จัดเก็บสารเคมี โดยเลือกที่เมนูจัดเก็บสารเคมีค่ะ จากนั้นเลือกสารที่ต้องการระบุสถานที่จัดเก็บ เลือกที่เมนูจัดเก็บสารเคมีทางด้านขวามือของชื่อสารค่ะ จากนั้นระบุตู้เก็บสารเคมี ชั้น และช่องที่ต้องการเก็บได้เลยค่ะ เมื่อทำการระบุตู้ชั้นช่องเก็บสารเคมีเรียบร้อยแล้ว ทำการกดบันทึกรายการได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเพิ่มข้อมูลสารเคมีเข้ามายังคลังห้องปฏิบัติการของเราได้แล้วค่ะ โดยจะมีข้อมูลในส่วนของการจัดซื้อ ข้อมูลสารเคมี และข้อมูลของสถานที่จัดเก็บค่ะ